สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน จะบอกว่า Roblox แบบ Anime Vanguards ก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในหน้ามูมูนั่นเองนะครับ ไม่ต้องไปสนใจชื่อมูมูพี่เนาะเราจะมาสอน AFK Boss Event กันแบบง่ายๆนะครับ อาจจะไม่ได้มาเซตให้ดูแต่ว่าเซตไปแล้วนะครับ แล้วก็เล่นตามเซตนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจะง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวรับสักตัวเลย แล้วก็ตอนแรกเนี่ยพี่ได้ทำการเซต AFK เป็นอีกเซตหนึ่งที่ใช้โกโจนะครับ แต่รู้สึกว่า damage มันพอเหลือๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีจูโซเนี่ยมาเล่นข้างหน้าได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีจูโซมันจะต้องเล่นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ AFK ไม่ได้นั่นเองนะครับถามว่า AFK ได้ไหมมันก็มีโอกาสได้แต่ว่ามันต้องใช้พวกอลูคาร์ดหรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เราต้องใช้ตัวตัดเลือดเป็นตัว regen พี่เลยรู้สึกว่าเซตเนี้ยน่าจะ work ที่สุดแล้วแล้วก็เล่นง่ายที่สุดแล้วนั่นเองนะครับตัวละครที่ใช้ 3 ดาวทั้งหมดนะครับยกเว้นไอยูจินะเพราะมันอัพดาวไม่ได้แล้วก็ที่ต้องใช้เนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นแบบตัว Monarch ใน map ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ stat เนี่ยแนะนำให้เป็น Z ขึ้นไปนะครับไม่ใช่จีนนะอันนี้เป็นเวอร์ไปหน่อยนะครับไปสุ่มได้มาตอนที่ฟาร์มอยู่นั่นแหละ AFK ฟาร์มอยู่นะครับมันไปสุ่มทีหนึ่งมันได้มาเฉยเลยนะ แล้วก็ speed เนี่ยแนะนำเป็น Z Z ทุกตัวแนะนำให้ Z ทุกตัวเลยนะครับแต่จูโซแนะนำให้เป็น Z บวกเนาะแล้วก็ Z บวกทุกตัวก็ดีนะครับระยะเรื่องระยะเนี่ยก็ Z เหมือนกันนะต้อง Z ทุกช่องนะครับอันนี้ key ไว้ก่อนหรือว่าถ้าไม่ Z บางช่องอาจจะมี damage ไม่พอก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ไม่ชัวร์ 100% นะเพราะว่า stat พี่เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวฟาร์มเงิน2ตัวนะครับแล้วก็ใช้น้องอุยนะครับฮารุกะลินนะตัวนี้เนี่ยถ้าเราหาระยะเป็น S ได้ก็ดีนะครับแต่ว่าพี่หาไม่ได้มันเป็น B ก็เลยต้องวาง2ตัวนั่นเองเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการเซตเนี่ยยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับปัญหาของใครหลายๆคนในตัวมูมูนะครับก็จะเป็นแบบเมาส์ค้างเมาส์ล็อกจอมีเมาส์2อันนะครับตั้งง่ายๆมาตั้งที่คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่ตัวนี้เลยนะครับ I don't use the team ตัวนี้นะครับก็แนะนำให้เราไปเซต ในส่วนของปุ่มเอานะครับปุ่มแล้วแต่คนถนัดเลยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้ถึงสัก1,000ไลค์นะครับนี่ขอเยอะๆเพื่อที่จะขี้เกียจแจกนะครับถ้าคลิปนี้ถึง1,000ไลค์เดี๋ยวมาแจก macro กันละกันนะครับตรงนี้เราก็แจกปุ่มเลยเนาะปุ่มนี้ตามนี้นะครับใครจะเซตตามทำตามได้เลยใครจะเซตที่ถนัดก็ทำตามได้เลยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวพี่จะสอนในส่วนของการยืนกับในส่วนของ macro ของตัวเองด้วยนะว่ามันเซตคืนยืนกลับยังไงนะครับโอเคเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครเซตเองมันเราจะต้องขยับปุ่มตอน record macro ด้วยนะครับพวกไอ้ record AFK นะไอ้เนี่ยระหว่างที่เราอัดอยู่กดเกตไปมันจะอัดจอใช่ไหมแล้วทีเนี้ยการวางตัวละครมันจะมีการขยื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งกด edit แล้วก็ขยับปุ่มเองด้วยนั่นเองเนาะไม่งั้นมันจะกดอัปเกรดตัวละครไม่ได้ตัวเกมมันแอบน่าจะแอบแก้มาหรือว่ามันเป็นที่ hitbox ตัวละครก็ไม่รู้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า3ดาวนะครับตัวไหนอัพดาวได้ต้อง3ดาวหมดเลยนะก็จะเป็นเวจิต้านะครับแล้วก็เจ้า ชื่ออะไรจูโซโจโซนะครับโจโซหรือเปล่าเมื่อเช้าเห็นมีคนบอกแล้วก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับนี่แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ายูจิจะต้องเป็น Z ขึ้นไปนะครับเราก็ต้องใช้ยูจินะเพราะว่าเราต้องใช้รับต้นเกมนี่ ในยูจิในโหมดนี้มันเป็น Monarch ไปเลยนะครับถือว่าดีมากนะเล่นง่ายๆดีนะครับโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับจริงๆเนี่ยพี่ AFK ไปแล้วเราก็ได้ที่ขี่มาแล้วนะครับที่ขี่เป็นแพนด้าสุดเกรียนนะครับท่าโคตรเท่เลยนะผมโคตรชอบเลยนะครับแบบเท่ดีเนาะ นี่ก็จะเป็นวิธี AFK ง่ายนะครับอาจจะยังไม่ได้แจก macro ถ้าไลค์ไม่ถึงนะครับ เป็นไงเราขอไลค์เบอร์ไปก่อนนะครับจริงๆก็อยากให้ทุกคนเซตเองมากกว่าเพราะว่าพอเราเซตเองเป็นนะครับในอนาคตพอเราเซตแบบบรรลุแล้วเราจะเซตเองเป็นทุก map เลยนั่นเองเนาะใครกำลังเป็นปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันแอป UgPhone ช่วยคุณได้เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมาแถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นหรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ2 บาทถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3Times เพื่อรับส่วนลด20 บาทกันด้วยนะครับ แล้วก็เผื่อใครค้างแบบเอ้ยเมาส์ล็อกนะครับให้กด ESC ทีนึงให้มันประมาณหน้านี้นะครับเมาส์มันจะหายล็อกเองเนาะมันบั๊กนะครับแล้วก็ เวลาซูมจอออกกด Ctrl ค้างนะครับ Ctrl ค้างแบบนี้แล้วก็scroll เมาส์ลงได้เลยนะครับเห็นไหมมันจะเป็นรูปมือเราติ๊กซูมออกแบบนี้เนาะแล้วก็ ก่อนเซต AFK แนะนำให้ปล่อยแพ้ก่อนรอบหนึ่งนะครับระหว่างนี้เราก็เซตปุ่มเลยตำแหน่งที่พี่จะวางก็คือประมาณนี้นี่เลยนะครับเห็นไหม ดูนะครับดูตามปุ่มที่ตำแหน่งวางตัวละครเนาะนี่ดูนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะใช้วางเบจิต้านะครับเดี๋ยวอธิบายเรื่องปุ่มก่อนเผื่อใครจะวางนะครับนี่โซนนี้เราจะใช้เป็นวางการวางเบจิต้าเนาะ ZNHM นะครับเห็นไหมแบบนี้เนี่ยให้เรามาดูด้วยว่าไอ้ตรงที่เราวางเนี่ยมันวางได้ไหมนะครับอันนี้คือพี่จะมาสอนในส่วนของการคืนที่ยืนด้วยนะครับในการ AFK เนาะแล้วก็ก้มหน้าสุดนะครับจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเนาะเพราะว่าเวลาเรากลับมา ทำฟาร์มเหมือนเดิมเนี่ยมันจะเซตได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองแล้วก็เวลาเราเช็คนะครับอันนี้พี่สอนเรื่องของการสำหรับคนที่เซตเสร็จไปแล้วก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ต้องการกลับคืนนะครับแล้วก็แค่ง่ายตำแหน่งปุ่มของเราเนี่ยให้เรานำตัวละครมาลองวางดูนะครับว่ามันวางได้ไหมนะครับถ้ามันวางไม่ได้ก็แปลว่า fail นั่นเองนะครับส่วนการขยับปุ่มแล้วมันวางไม่ได้บางทีมันจะติดอะไรแบบเนี้ยก็ลองขยับ หน้าจอดูดีๆนะครับเพราะยังไงก็ถ้าเราไม่เซตใหม่เองนะมันก็จะต้องไปนั่งเซตใหม่เองอยู่ดีนะครับงงไหมก็คือยังไงก็ต้องมานั่งเช็คปุ่มนะครับเห็นไหมเดี๋ยวเราก็เช็คไปว่าตัวไหนวางไม่ได้บ้างนะครับอันนี้สำหรับคนที่จะกลับมาลอง AFK เนาะก็ดูนะครับเอ้ยปุ่มไหนวางได้ไม่ได้บ้างนะครับแล้วก็ เวลาการเซต AFK เราจะต้องตั้งปุ่มไม่ให้มันซ้อนกันด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบั๊กนะครับพอเวลามันบั๊กปุ๊บไอตัวปุ่มบางตัวเราก็ไม่สามารถวางตัวละครได้เลยนั่นเองเนาะอันนี้ปุ่มที่มันขยับนิดนึง ตรง F นะ โอ้ลำบากจังเลยไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็เช็คมุมดีๆนะครับจริงๆว่าจะมาเซตให้ดูแต่ว่าเซตไปแล้วเดี๋ยวมาเล่นโชว์เลยดีกว่านะครับน่าจะง่ายกว่านะแล้วก็วิธีนี้จบเร็วมากนะครับจบเร็วแบบไม่กี่นาทีเองประมาณ13นาทีนะครับแล้วก็ถ้าเราฆ่ามันก่อนวิ่งได้ก็น่าจะเร็วกว่านี้แต่ว่าพี่ขี้เกียจฆ่ามันก่อนวิ่งเนาะแค่นี้ก็ลำบากพอแล้วนะครับนี่ไอ้ปุ่ม789ตอนนี้พี่ไว้ฟาร์มเงินนะครับเผื่อใครจะเซตตามนะแล้วก็0เป็นฟาร์มเงินเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับ O กับ C อันนี้เอาไว้คลิกหน้าต่างเปล่านะครับเพราะว่าเราจะต้องทำการเอาหน้าต่างไอ้ตรงอัปเกรดตรงนี้ออกด้วยนะครับเพื่อที่จะอัพไอ้ตัวซ้ายมือตรงนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครเช็คปุ่มแบบตั้ง macro ไว้ก็มาเช็คว่าวางตรงไหนบ้างนะครับเรื่องลำดับการวางอันนี้สำคัญอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฟังกันสักนิดนึงเนาะลำดับการวางเนี่ยพี่จะทำการวางเรียงลำดับกันนะครับอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเรานี่มาวางแนวตั้งแบบนี้ใช่ไหมดูนะครับตรงนี้นะแนวตั้งเป็นตัว K นะครับนี่เป็นตัว K แบบนี้เราจะต้องอัพตัวข้างบนก่อนนะครับเราจะต้องอัพตัวข้างล่างก่อนสิเพราะว่าบางทีปุ่มมันซ้อนกันพี่จะไม่ค่อยแนะนำให้วางซ้อนกันเท่าไหร่เพราะว่าบางที hitbox ของตัวละครมันทับกันนะครับมันจะไม่สามารถทำให้เราอัปเกรดตัวละครบางตัวได้นั่นเองมันกดอีกตัวไปโดนอีกตัวประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไอเวลาวางตรงรถเนี่ยห้ามให้มันขึ้นไปบนรถไม่งั้นมันจะ bug นะครับเวลาเราเซตอะไรก็เซตให้มันดีๆน่าจะดีกว่าเนาะ make sure ว่ามันได้นะครับอันนี้พี่พูดรอมันจบนะ ก็ประมาณนี้เห็นไหมรอแพ้ไปเลยรอแพ้ไปเลยนะครับถ้าเรายังไม่ชัวร์เรื่องปุ่มก็ให้เรามาตั้งปุ่มตรงนี้ได้นะครับกดปิดไปก่อนเนาะกด edit ขึ้นมา1 2 3 4 5 6เป็นหน้าสล็อตของตัวละครเนาะ Q คือ cancel นะครับ V คือการวางอันนี้เป็นปุ่มของพี่เนาะ T อัปเกรด B ขาย R ปรับตำแหน่งการโจมตีบอสเนาะเดี๋ยวบอกนะครับว่าเราจะต้องเซตตัวไหนบ้างแต่จริงๆแล้วเราเซตมันมีให้เราเซตทั้ง2อย่างก็คือเป็น strongest หรือ bosses ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาปรับมาใหม่แล้วเนาะไอตัวด้านขวานี้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับไอ enter กับ y ตัวนี้นะครับลบไปก็ได้เนาะนี่มีแค่ประมาณนี้ปุ่มที่ใช้จริงๆมันมีแค่โซนนี้นะครับมีนี่เลย Z N H นะครับ R B T M นะครับแล้วก็จุดนี้เป็นไว้จุดเริ่มต้นเนาะก็เดี๋ยวลองเล่น macro ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายนะครับว่าเล่นยังไงนะปึ๊บ นี่เลยก็เปิดมาหน้านี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าให้เราเริ่มตอนแพ้เนาะ นี่แล้วก็พี่ทำการ เรียกว่าอัดไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะอธิบายวิธีการเล่นให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวนะเมื่อกี้เซตปุ่มไว้มันเห็นด้วยป่ะเนี่ยโอเคไม่เห็นนะครับพูดตั้งนานเดี๋ยวเปิดจอให้ดูสักนิดนึงนะครับเพราะว่า <laughs> มันไม่เห็นนะ อันนี้โทษทีอันนี้โทษทีอันนี้ลืมจริงๆนะครับปุ๊บนี่เลยโอเคเห็นแล้วเนาะนี่ปุ่มพี่ก็ประมาณนี้พูดโคตรเยอะนี่นะครับปุ่มมันก็ประมาณนี้เนาะเห็นปะ7890นะครับ M Z N H เนาะนี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น R ปรับตำแหน่งเนาะ B เป็นขายนะครับ T เป็นการอัปเกรด M เป็นการวางเบจิต้าอีกตัวหนึ่งแล้วก็ KJ KJ จุดลูกน้ำนะครับ L H F X เนาะอันนี้แล้วแต่คนตั้งเลยคีย์บอร์ดพี่มันเป็นของเสียไอนะครับเขาให้มาแล้วว่ามันไม่เต็มมันไม่มี numpad นะครับแล้วก็ตัดมันเรียกว่าคีย์บอร์ด 60% หรือเปล่านะครับตรงนั้นมันพี่ก็เลยไม่ได้ตั้ง numpad ไว้เนาะใครที่ใช้เป็น numpad ก็จะง่ายกว่านี้นั่นเองเนาะนี่พอเราปล่อยมันแพ้ไปเสร็จแล้วปุ๊บก็มานั่งตั้งตรงนี้นะครับนี่กดมาที่ Operation Recorder เนาะแล้วก็อันนี้พี่ตั้งไว้แล้วเห็นไหมแล้วก็สมมุติว่าถ้าใครอัดเสร็จแล้วให้เรามาตั้งตรงนี้ให้ตั้งเป็น Infinity Loop until manual stop นั่นเองนะอันนี้หรือว่าเราจะตั้งจำนวนครั้งในการลงก็ได้เผื่อใครรับจ้างในการตั้งนะอันนี้พี่มาสอนเซตเฉยๆเนาะแล้วก็แนะนำให้รอวันปล่อยแพ้ก่อนนะครับแล้วค่อยกดเล่นเอาจริงพี่อัดไปแล้วนะครับแหมเมื่อกี้เฟซหลุดโทษทีอาจจะต้องตัดออกไปเนาะนี่นะครับก็กดเล่นไปเลยหลังจากที่เรา record ไปแล้วนั่นเองอาจจะตัดช่วงไหนไปก็แสดงว่าตอนนั้นเฟซหลุดนะครับช่างมัน <laughs> แม่ลืมปิดหน้าเฟซแล้วกด display cap display ไว้ช่างมันนะครับนี่เห็นไหมอันนี้คือพี่ตั้ง AFK ไปแล้วนะครับแล้วก็ผ่าน 100% ด้วยนะ frame rate ที่ตั้งไว้ก็คือ 15 frame rate นะครับเดี๋ยวมาดูการตั้งค่าของมูมูพี่สักนิดนึงเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันอันนี้คือเซตไปแล้วเห็นไหม นี่ตำแหน่งการวางนะครับอันนี้พี่มาเล็งเฉยๆอันนี้กดผิดนะไม่มีอะไรนะครับ กดผิดเอ้ยอันนี้เล็งดูว่าเอ้ยจะวางตรงไหนดีนะครับอันดับแรกเลยคือวางตัวฟาร์มเงิน2ตัวนะครับแล้วก็อัพตัว1ไป1ตัวเนาะแล้วก็ มาวางยูจิ1ตัวอัพ1ขั้นนะครับแล้วก็มาวางรีบฟาร์มเงินนะเอาจริงตรงนี้พี่เซตผิดนิดๆหน่อยด้วยนะครับมันจะอัพเงินพลาดไปช่วงหนึ่งเนาะใครที่เล่นดีคนนี้ก็อาจจะดีคนนี้นั่นเองนะครับนี่แล้วพี่ก็จะอัพตัวนี้เสร็จแล้วตังค์ที่เหลือนะครับเราจะวางจูโซ1ตัวเพื่อกันมอนหลุดสำหรับคนที่ stat ยูจิไม่ดีนะครับจริงๆพี่ไม่ได้เซตใน ID นี้จะมีอีก ID หนึ่งนะครับที่เป็น Z บวกทั้ง3ช่องนะในส่วนของยูจินะครับอันนั้นก็ผ่านเหมือนกันนะแล้วก็จะเป็น Z ธรรมดาก็ผ่านเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้า Z ธรรมดาในส่วนของเกรดที่มันเลย S มานิดนึงก็อาจจะผ่านยากนิดนึงเนาะอ่ะนี่ครับแหมเราพูดกันเยอะเชียวรอหลายนาทีแล้วนะครับ10นาทีแล้วนะ ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครอยากเซต AFK ก็ลองดูดีแล้วก็เดี๋ยวพี่จะแท็กเป็นเวลาให้นะครับช่วงเริ่ม AFK เนาะอันนี้คือเซตไปแล้วมาเล่นให้ดูด้วยนะครับมาเอ้ย มาโคมีแจกนะจ๊ะถ้าถึง1,000ไลค์นะครับนี่เป็นไงเอาเยอะๆเลยนะครับไม่ก็อาจจะขายก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้นะครับแล้วแต่เราจะคิดกันแล้วกันเนาะถ้าใครรีบก็ลองทักมาดูก็ได้นะครับนี่แต่เซตนี้เท่านั้นนะเซตนี้เท่านั้นมันจะเล่นง่ายที่สุดนะครับจริงๆมันจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับแต่สำหรับส่วนตัวพี่มองว่าต้องหาจูโซนะครับใครที่ยังไม่มีก็ ยังไม่ต้องมาเล่นน่าจะดีกว่านะครับไปนั่งฟาร์มโซนอื่นดีกว่าเนาะพอบอสอีเวนต์เนี่ยมันจะมีสิ่งที่สำคัญคือที่ขี่นั่นเองนะครับเห็นไหม อ่ะก็ลองดูว่าพี่เล่นยังไงนะครับคืออัพเงินนะครับหลังจากที่เราวางยูจิแล้วก็อัพไปประมาณ 2-3 ขั้นแล้วมาวางจูโซอีก1ตัวนะครับแล้วก็อัพเงินได้เลยเนาะ นี่เห็นปะรีบอัพเงินให้ตันนะครับ พอถึงตรงนี้ปุ๊บตัวนี้ตอนแรกว่าจะอัพยูจิแต่ว่าส่วนตัวไปมองว่าไปวางแบบตัว buff เริ่มดีกว่านะครับตัว buff เราจะวางตั้งแต่ประมาณ wave 7นะครับ wave 6ถึง wave 7ไม่ก็ wave 8 wave 9ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่แนะนำไม่ให้วางเร็วๆนะครับเพราะว่า damage ที่มันเพิ่มมาเนี่ยหลายเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าดีเลยหลังจากที่เราวางตัว buff เสร็จแล้วก็มาฟาร์มเงินต่อนะครับแบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะวางเป็นเบจิต้าข้างหลัง1ตัวกันมอนหลุดนะครับจริงๆคนวางตั้งแต่ต้นด้วยนะสำหรับคนที่ stat ไม่ดีแนะนำให้วางตั้งแต่ต้นเลยก็ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมอนมันหลุดเนาะ นี่แล้วก็จะวางจูโซอีก1ตัวตรงนี้นะครับเอาไว้ช่วยตัดเลือดแต่จริงๆก็ไม่มีอะไรกดตอนนั้นกดจูโซผิดนะไอโจโซจะชื่อโจโซนะเห็นมีคนบอกอยู่นะครับ ว่าจะวางเบจิต้าจะไปวางโจโซแทนนะ นี่นะครับแล้วก็ ตอนแรกว่าจะอัพยูจิอย่างที่บอกไปเนาะแต่ว่าเปลี่ยนใจมาวางเป็นเวจิต้าดีกว่านะครับเบจิต้าสิไม่ใช่เวจิต้านะ อัพวางข้างหลังนะครับเนี่ยตอนบอสมาพี่จะอัพยูจิไปเลยนะครับนี่แล้วก็ปรับเป็น bosses เนาะเอ้ยเมื่อกี้บอกว่าลืม <laughs> ว่าจะอัพยูจิให้ตันพูดนี้สิ แม่โทษทีนะครับนี่วางเบข้างหลัง1ตัวจริงๆแล้วถ้า stat เราไม่พอมอนหลุดไปแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยพี่ stat ผม A ผม S ได้ไหมไม่ได้นะครับอันนี้คือพี่กดวางผิดนะครับ <laughs> อันนี้กดวางผิดก็เลยกด cancel ไปนะอาจจะไม่ได้มาเซต 100% ให้ดูแต่ว่ามาเล่นให้ดูน่าจะดีกว่าพี่ก็เลยกด cancel ไปนะเห็นไหมตัว Q นะครับ นี่ตรงนี้สำคัญเลยนะครับพี่จะทำการน่าจะอัพจูโซตรงตัวตรงกลางนี้นะครับไอตัว J ตัวนี้นะนี่ เพิ่งอัดเมื่อกี้แต่ลืมนะครับไม่เป็นไร อันดับแรกเลยคือเราจะต้องอัพจูโซให้ตัน1ตัวนะครับสำคัญมากเลยนะเพราะว่าเอาไว้เคลียร์มอนนะครับตรงนี้น่าจะกดผิดนะนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมรีบอัพให้ตันไปเลยนะครับเราไม่ต้องสนใจว่าเอ้ยจะอัพตัวไหนก่อนดีอัพจูโซให้ตัน1ตัวและชีวิตเราจะสบายนะครับแล้วก็หันมาปรับยูจิเป็น strong หรือว่าปรับเป็น boss ก็ได้นะครับอันนี้พี่อัดเผลออธิบายในคลิปไปแต่ลืมไปว่าไม่ได้อัดตอนนั้นนะ จริงก็ ตอนนั้นก็ลืมกดอัดเฉยๆครับก็เลยต้องมาอัดใหม่ก็ขอโทษด้วยนะครับอาจจะดูงงๆเนาะ นี่นะครับเห็นปะตอนนี้ก็ปล่อยมันตีไปนะครับ อันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราวางไม่เราวางแล้วมันไม่ติดนะครับมันจะแพ้ทันทีอันนี้คือสำคัญเลยนะเพราะฉะนั้นก็เซตกันดีๆนะครับเซตกันดีๆเห็นปะพี่จะเปลี่ยนตำแหน่งการยืนการวางนะครับมันก็เลยดูดีขึ้นนะแล้วก็ การขยับปุ่มนะครับบางทีเนี่ยเราวางตัวละครอย่างเช่นไอ้ตัวเงินตัวเนี้ย สมมุติเราวางเลข0อย่างพี่นะครับบางทีเนี่ยมันกดไม่ติดกดอัปเกรดไม่ได้เพราะว่า hitbox มันไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมากด edit ตัวนี้แล้วก็ขยับเอานะครับขยับให้มันไปกดตัวฟาร์มเงินได้เนาะขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับขยับไปนิดเดียวพอนะครับ ไม่งั้นมันจะอัพตัวละครไม่ได้นั่นเอง เห็นไหมบอสมันจะดูหลุดไปนะครับแต่จริงๆแล้วมันพอนะ damage มันพออยู่แล้วนะครับเบต้ามันสายตบบอสอยู่แล้วแล้วมอนที่เหมือนจะหลุดก็ไม่หลุดอยู่ดีเพราะว่าจูโซเราตี full AV แล้วนั่นเองเนาะตัวนี้อันนี้พี่น่าจะกดผิดนะครับไม่นอกเข้า macro ผิดพลาดนะไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ เริ่มจากนี้ตอนนี้พี่เริ่มคิดแล้วอันนี้ตอนนี้น่าจะขยับปุ่มอยู่นะครับเนี่ยขยับปุ่มอยู่จริงๆตอนนั้นนะครับ ก็เลย <laughs> ลองขยับปุ่มใหม่นี่ก็เลือกมาพี่จะเลือกทำการ2การโจมตีนะครับคืออันที่2กับอันที่3ก็ไม่รู้มีผลมากน้อยแค่ไหนเนาะเห็นไหม นี่นะครับอันนี้พลาดนิดหนึ่งเนาะ น่าจะบั๊กไปแล้วโอเคกดได้อยู่นะครับ นี่ ตรงนี้เนี่ยพี่จะไปมาวางเจ้าอุยตรงนี้1ตัวนะครับอันนี้คือวางปุ่มพลาดนะฮะ กดปุ่มพลาดจริงๆอันนี้ซวยจริงๆนะครับก็เลยต้องมานั่งเซตใหม่ตรงนี้เนาะพี่อาจจะต้องไปเซตใหม่อีกทีนึงแต่มาอธิบายให้ฟังวิธีการ AFK นั่นแหละเพราะว่ามันคือการ AFK นะครับส่วนในมูมูเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับแต่คุณจะต้องจำตำแหน่งของตัวละครเอาเองนะครับว่าวางไว้ตรงไหนเนาะเวลาเรากลับมา AFK ทีน้องเนาะอีกทีนึงเนาะลิ้นพันซะงั้นนะครับ แล้วก็เรื่องระยะจูโซเห็นไหมมันจะไม่ชนขอบตรงนี้มันตีบอสโดนนะครับเพราะ hitbox บอสมันใหญ่เนาะ อันนี้ก็เราน่าจะต้องไปเซตใหม่เพราะว่าจูโซหายไปตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยว damage หายเนาะแต่จริงแล้วจูโซเนี่ยมันประมาณ 2-3 ตัวก็พอแล้วนะครับเราก็ไปอัพเบให้ตันก็ได้นะตรงนี้ อ่ะนี่เห็นไหมแล้วก็มาอัพเบจิต้าต่อนะครับเบจิต้าพี่จะอัพจนถึงขั้นที่เกินเกือบเรียกว่าขั้นบิ๊กแบงก็พอนะครับขั้นที่5เนาะอันนี้คือนิ้วเบิ้ลไปหน่อยนะกดรัวไปหน่อยนึงนะครับไม่เป็นไรช่างมัน อ่ะนี่นะครับแต่จากที่ลองดูเนี่ยมันพอนะครับ damage มันพอนะเพราะเบจิต้ามันตีตายอยู่แล้วแต่ว่ามันฆ่าก่อนบอสวิ่งไม่ได้นั่นนี่นะครับเพราะว่าเวลาบอสใกล้ตายมันวิ่งอยู่แล้วนะตรงนี้ไม่รู้ว่าแก้ยังไงเพราะว่าขนาดเอาหยุดเวลามาเพื่อที่ทำการฆ่าบอสให้เร็วมันก็ยังวิ่งอยู่ดีนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์ได้เนาะตรงนี้ ไม่แน่ใจว่ามันจะวิ่งช่วงไหนบ้างนะครับแต่ว่าเห็นเลือดมันเหลือประมาณ120,000 130,000มันก็จะวิ่งเลยในส่วนของบอส wave ท้ายนั่นเองเห็นปะเดี๋ยวพี่จะอัพขั้นแค่บิ๊กแบงนะครับอันนั้นอัพรัวไปหน่อยเนาะไอ้ขั้นที่7อ่ะไม่ต้องอัพก็ได้นะครับตรงนี้ นี่เห็นไหมพี่จะทำการคลิกที่หน้าจอเปล่าทีนึงเพื่อที่จะให้หน้าต่างอัปเกรดมันหายไปนะครับเพราะว่าต้องดูตำแหน่งตัวละครเนาะ แล้วก็มาเช็คนะครับว่าเราอัพจูโซตันหมดหรือยังนะครับไม่ต้องห่วงตัวนี้เนาะแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะต้องไปเซตใหม่เพราะว่าวางจูโซพลาดไปตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ ช่างมันไม่เป็นไรนะครับเวลาเราตีบอสตายให้เรารอ delay สักนิดนึงอย่าเพิ่งไปกดวางตัวละครหรือทำอะไรไม่งั้นจะพลาดแบบพี่แบบนี้นั่นเองเนาะเพราะว่า มันจะมีช่วง delay นิดนึงนะครับ delay ที่เราจำเป็นจะต้องรอบอสตายนะครับแล้วก็เลือกบล็อกการโจมตีของบอสนั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปว่าพี่เลือก1กับ3เอ้ย2กับ3สิไม่ใช่1กับ3พูดผิดนะครับ อ่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าอันไหนทำอะไรได้บ้างเพราะว่าพอเซต AFK ได้แล้วก็ไม่สนใจอะไรแล้วนะครับแสดงว่ามันง่ายนั่นเองเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับเผื่อใครห่วงว่าเอ้ยพี่วางจูโซได้3ตัวอย่างนี้ก็ต้องเซตใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวรอดูนะครับว่าปีต้าเนี่ย damage จะพอไหมในการเคลียร์บอสนะครับเพราะว่า ในช่วงขั้นหลังๆเนี่ยไม่ใช่ช่วงขนาดเลยช่วงสุดท้ายนะครับ wave 30นะครับพี่จะทำการขายตัวเงิน3ตัวแล้วก็มาอัพเบทุกตัวนะครับกดอัพรัวๆไปได้เลยเนาะช่วงท้ายเกมเนี่ยให้เรากดอัพตัวที่ยังอัพไม่ตันรัวๆได้เลยเพราะว่าเงินเราจะได้จากการเคลียร์มอนเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ประมาณ 10,000-20,000 เลยนะถือว่าอัพ unit เราได้หลายขั้นเลยนี่เห็นไหมล้านห้ายังตายแค่โค้งตรงนี้เลยไม่ต้องไปไม่ได้หลุดไปไกลนะครับนี่ขนาดโดนท่า stun เยอะระดับหนึ่งเนาะ เวลาเนี่ยเวลาบอสตายให้เรานับประมาณ10วินะครับ10วิแล้วค่อยเลือกบล็อกการโจมตีของบอสก็ได้นะครับเห็นไหม เขาบอกว่ามีเวลา20วิในการเลือก บล็อกการโจมตีของบอสเนาะ อันนี้เราแอบ น่าจะจบช้าหน่อยเพราะว่าจูโซเรา ไม่ได้วางตัวหนึ่งนะครับจูโซนี่ damage เวอร์มากนะสำหรับตัว DPS นะครับส่วนซุคุนะอีโวก็ส่วนตัวพี่มองว่ามันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับจากที่คิดไว้นะจากที่หวังไว้มันไม่ค่อยแจ่มเท่าที่หวังนะ อ่ะนี่นะครับอันนี้คือกดผิดไม่ใช่กดผิดสิเรียกว่าตอนนั้นเกือบกดผิดแต่ก็ไม่ผิดนะอ่ะนี่เห็นไหมเราจะอัพเบจิต้าข้างหลังให้ตันหมดเลยหลังจากที่อัพจูโซตันหมดแล้ว 3-4 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับก็แค่นี้เลยนะครับไม่มีอะไรแล้วเราก็ไปไล่อัพตัวที่เรายังอัพไม่ตันก็ได้นี่อันนี้คือกดไม่โดนนะครับแล้วก็พี่ก็ทำการขยับปุ่มให้มันกดโดนนี่เดี๋ยวมันจะกดโดนละไอตัว H ตัวนี้นะครับนี่คือความลำยากลำบากในการเซตเนาะแต่ถ้าใครวางจูโซช่วงต้นแล้วก็อัพ full ได้แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องแพ้ไม่แพ้ผ่านไม่ผ่านนะครับมันผ่านอยู่แล้วล่ะ เห็นไหมพี่จะมาหยุดช่วงขั้น Final Flash ตัวนี้นะครับจริงๆเราอัพไปเลยก็ได้ถ้าเงินเราเหลือนะครับนี่เห็นปะ นี่ประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่ได้วางจูโซ1ตัวเนี่ยยังไงเงินเรามันเหลืออยู่แล้วนะครับอันนี้คือจริงๆก็เซตพลาดนะครับไม่มีอะไรนะ แต่ถ้าผ่านก็ชิวๆนะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องการจบเร็วไม่จบเร็วเราเน้นแค่ว่าชนะก็พอ แล้วก็จากที่ลองเซตดูคือยังไงก็ชนะ 100% นะครับเพราะว่ามุมนี้เนี่ยมันจะเคลียร์บอสได้โคตรเร็วเลยนะครับถึงบอสวิ่งมันก็จะมาหยุดช่วงประมาณซ้ายมือตรงนี้นะครับมันจะมีทางเดินอีกหน่อยนึงเนาะมันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง แหมคลิปนี้ดูพูดเยอะๆขออภัยด้วยถ้าใครรำคาญนะครับแต่ว่าอยากอธิบายให้เข้าใจจริงๆพี่ FK ไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไหวจริงๆ <laughs> ไม่ได้นอนยัน 10 โมงเช้านะครับแล้วก็รีบนอนไปนะครับเพราะว่าเพิ่งหายป่วยแต่ก็ เล่นบ้าเกมสักขนาดนี้นะครับแต่ก็เลยแปลผิดพลาดนิดนึงช่วงเมื่อเช้านะครับที่ยูหน้า UI ดูดีขึ้นหน้า interface ทุกอย่างดูดีขึ้นนะครับอันนั้นขออภัยจริงเนาะอันนี้กราบขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับอันนี้ก็เลยมาสอน AFK เนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนแบนจากDiscord หรือเปล่าเพราะเขาไม่ให้มาสอน AFK แบบนี้นะครับแต่ก็ช่างมันนะครับไม่สนใจจะแบนก็แบนไปนะครับเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่ามีสิทธิพิเศษอะไรใน content creator นะครับคือ สุดท้ายแล้วคนก็เชื่อในส่วนของลีกมากกว่านะช่างมันไปนะครับ นี่ไอ้ตรงนี้เนี่ยพี่ยังไม่ทำอะไรเพราะว่ารอเงินมานะครับที่เงินมันเหลือเพราะว่าจูโซไม่ได้อัพตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่ามอนจะหลุดนะครับจูโซมันตีไกลเห็นไหมพี่จะวางตัว G ตัวนี้เพื่อที่จะทำการวางให้คุมถึงช่วงเบจิต้าด้วยนะครับเห็นไหมพี่เริ่มขาย speed แล้ว เสร็จแล้วก็จะมาอัพเบหลายๆตัวนะครับเห็นไหมอันนี้กดไม่โดนอันนี้กดไม่โดนนะครับ จำไม่ได้ว่าขยับปุ่มหรือเปล่าไม่ได้ขยับนะครับเห็นปะเนี่ยมันจะมีเรื่องของตำแหน่งปุ่มนะครับที่มันดูเพี้ยนๆไปหน่อยนะอันนี้น่าเสียดายมากๆนะครับ เห็นปะนี่ก็จะมาเช็คมาอัพทุกตัวให้ตันนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมนี่เลยแสดงว่าลืมกดย้ำโอเคปุ่ม Z กดไม่โดนอีกแล้วนะครับเพราะว่าตำแหน่งมันเพี้ยนเนาะเห็นปะ แบบนี้มันทำให้เราแพ้ได้เลยนะครับอันนี้มันลำบากนิดนึงตรงนี้นะครับเฮ้ยพี่จะกดอัพทำไมวะ แย่ละไม่เป็นไร2ขั้นนะครับกาไปก่อน ในส่วนตัวคิดว่า damage พออยู่แล้วเพราะว่า damage เบจิต้ามันเวอร์นะครับ damage มันคูณ2เลยนะก็ตีทีละ20,000นะครับเหมือนโมนาตัวหนึ่งเลยนะก็เท่ากับยูจิโมนาเลยหรือเปล่าตังเราเหลือด้วยนะครับเพราะว่า วางตัวแล้วอัพไม่ได้นะครับอยู่ดีมันก็กดไม่โดนอันนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมนะฮะ ตัวนี้ก็เลยบอกว่าแนะนำให้ช่วงท้ายเนี่ยให้เรากดเน้นอัพตัวละครซ้ำๆไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าการในส่วนของ bug ที่มันเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับมาสอนแนวทางในการเซต AFK เฉยเนาะเวลาขยับปุ่มก็ขยับดีๆส่วนใครใช้ที่ทักแค่อย่าทำให้หน้าจอขยับก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับแค่นั้นก็ผ่านแล้ว 100% ด้วยนะอย่างที่บอกไปนะครับประมาณนี้เห็นไหมเลือดเหลือ 2-3 แสนแล้วเดี๋ยวมันจะวิ่งช่วงหนึ่งนะครับ นี่ เหลือประมาณ 300,000 ละบอสเลือดไม่เด้งนะครับแต่ข้อเสียคือไม่ตี stun นั่นเองเนาะแล้วก็ตัวละครที่เราเอาไปรับหลังมันไม่การ stun อย่างเบจิต้า แล้วก็ ข้อเสียคืออีกเรื่องนึงถ้ามันตีตันบ่อยๆไอตัวเราจะไม่สามารถทำ damage ได้นั่นเองนะครับไม่แน่ตานี้อาจจะแพ้ก็ได้นะครับเห็นปะ วิ่งเพิ่งวิ่งนะครับน่าจะวิ่งไปไกลเลยแหละจะดูกันว่าผ่านไหมนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านก็ลองเซตใหม่กันดูนะครับทีนี้ก็จะมีแบบเอ้ยพี่ไหนมาสอน AFK แต่เซตไม่ผ่านมาเป็นแนวทางการสอน AFK เซต AFK เฉยแต่เซตนี้ผ่านได้ 100% ลองแล้วนะครับป่ะเนี่ยแค่มันหยุดวิ่งแค่นี้ก็ตีตายแล้วเห็นไหมนั่นอ่ะอันนี้คือเซตพลาดนะครับแม่แอคเลยนี่ขนาดเซตพลาดนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแค่นี้เลยพอเราตีบอสตายเลยเสร็จแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับรอสัก 10-20 วิเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ตายตามที่เราต้องการก็ได้เนาะนี่อันนี้คือมันผิดเพี้ยนนะครับมันก็เลยไม่ตรงเนาะไป อันนี้คือพอไปถึงหน้า เริ่มใหม่ปุ๊บพี่ก็จะทำการกด replay เลยนั่นเองแล้วนี่ก็คือวน loop แล้ว แค่นี้เสร็จแล้วนะครับในส่วนของการ AFK Boss Event แบบง่ายๆนะครับใช้แค่3ตัวละคร damage หลักนะยูจิเนี่ยจำเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่า damage มันเวอร์เหมือนกันนะแล้วก็ไม่โดน debuff ในส่วนของการตีช้าลงด้วยนะครับบอสมันจะมี debuff ตีช้าลง 10% ด้วยนะอันนี้น่ากลัวเหมือนกันในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันน่ารำคาญนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันคงไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นวิธีการ AFK แบบง่ายๆเนาะพี่อาจจะไปเซตใหม่ให้มัน win 100% เพราะว่าอันนี้กดพลาดไปเยอะเหมือนกันเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้มาสอนให้ดูเฉยๆนะครับก็จะเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยาก AFK เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนที่ขี่นะครับเราจะได้เป็นเจ้าแพนด้าสุดเฟี้ยวนะครับอ่ะเวลากดขี่มันก็จะมีท่า action เนาะภาพมันจะกากๆนิดนึงเพราะว่าพี่จะเอามาเซตแล้วก็เอา macro นี้ไปใช้ด้วยก็เลยขี้เกียจเซตหลายรอบเห็นไหม นี่มันจะเป็นแพนด้าแบบนี้นะ <laughs> อันนี้ดูแบบภาพแตกๆนิดนึง อ่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตัดเข้าไปในเกมที่เป็นภาพสวยให้ละกันนะครับมันจะได้ดูกันได้ง่ายเนาะอ่ะนี่ก็จะเป็นที่ขี่นะครับสำหรับของบอสอีเวนต์ สุคุนะเมื่อกี้จะเรียกโกโจซะแล้วนี่นะครับราคา200เหรียญของเจ้าบอสอีเวนต์นั่นเองเนาะแล้วก็จะมีนี่ emote นะครับซื้อเลยแล้วกันนะ โคเนอร์วันหรือเปล่านะครับตัวนี้เราลองใช้ดูสักนิดนึงนะแม่ อันนี้น่าจะเป็นของฟรีนะครับสำหรับคนที่มีตัวเนาะใครที่ไม่มีตัวจูโซแนะนำให้ไปหาจะดีกว่านะครับอย่าเพิ่งมาฝืนเล่นถ้าใครอยากได้รีโลก็แนะนำให้ไปหาก่อนเนาะเดี๋ยวต้องมาเปลี่ยน emote ตัวนี้ลืมเฉยเลยนะครับ ก็จะเป็นท่าไม่ limited นะครับดูจากทรงน่าจะมีหวนคืนมาเนาะเพราะว่ามันต้องใช้ในการ evo ตัวเจ้านั่นด้วยนะครับลืมชื่อเฉยเลย อีโวซุคุนะนั่นเองอ่ะมันก็จะเป็นท่าที่ spoil มาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ไอตัวนี้เป็น emote ท่า spoil ตั้งแต่เกมยังไม่เปิดเลยนะครับแต่เพิ่งเข้ามาเนาะแล้วก็จะมีเป็นท่านั่งของเก้าอี้อีกิตก็มีกลับมาด้วยนะครับนี่เราก็กดที่ด้านซ้ายตรงนี้เนาะอีกิต boss event นั่นเอง อ่ะประมาณนี้นะครับท่าที่ขี่ก็นี่มันจะมีแอนิเมชันนิดหน่อยโดนเตะตัดขาแล้วก็โดนหิ้วตัวแบบนี้นั่นเอง อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลาไปก่อนสำหรับการ AFK Boss Event นะครับอาจจะอธิบายอะไรดูงงก็ขออภัยด้วยช่วงนี้นานน้อยนะครับแต่ก็เล่นผ่านได้100%อย่างที่บอกไปว่า stat เราจะต้อง Z ขึ้นไปนะครับอย่างเราต้อง Z ขึ้นไปแล้วก็ถ้าใครเป็น Z ขึ้นไปมันจะเซตยากกว่านี้นะครับหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องเล่นเป๊ะจริงๆเนาะไม่งั้นเราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับโอเคสำหรับนี้นะขอชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ